รีวิวเอาใจสายแซบร้านใหม่เพชรบุรี อาหารอีสานพื้นบ้านส้มตำรสชาติแบบอีสานแท้ๆ วันนี้เมย์กับพี่นกมา Check in กันที่ร้านบักจ้อยอีสานแนวแซบเป็นร้านส้มตำติดแอร์ที่ร้านสวยมากแล้วรับประกันความจัดจ้านถึงใจเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดียวกับร้านป้าหยันร้านอาหารดังของเพชรบุรีนั่นเอง วันนี้จัดเมนูโปรดตำหลวงพระบางตำมะละกอเส้นใหญ่รสชาติถูกใจโรยเม็ดกระถินมาด้วยค่ะ
นัวฮะ
ส่วนจานนี้แกงผักหวานไข่มดแดงหอมปลาแห้งใส่ไข่มดแดงมาแบบเน้นๆ อร่อยสดเพลินสุดๆ
รสชาติแบบอีสาน
อีกเมนูที่ชอบมากยำแซลมอนค่ะ เลือกแบบใส่ปลาร้ามาด้วย รสชาติกำลังดีแซลมอนชิ้นใหญ่
ดีฮะจานนี้ดีเลย
ๆ แล้วถ้าชอบแบบจัดจ้านสุดๆ ต้องผัดเผ็ดกบเลยค่ะ รสชาติเผ็ดร้อนถึงเครื่องแนะนำสำหรับคนกินเผ็ดเท่านั้นนะ
อันนี้จานนี้แซ่บเลยฮะ
ถ้าชอบกินปลาแนะนำยำปลาดุกฟูมาพร้อมน้ำยำสามรส หรือปลาทับทิมทอดน้ำปลาก็มาแบบตัวโตๆทอดกรอบนอกนุ่มใน และเมนูนี้ซุปมะเขือปลาทูย่าง รสชาติกำลังดีไม่เผ็ดมากค่ะ กินกับข้าวเหนียวไข่ต้มหรือว่าผักต้มก็เข้ากันได้ดีเลย แล้วปิดท้ายกันแบบหวานเย็นชื่นใจด้วยเฉาก๊วยนมสดและจ้ำบะ จัดว่าเป็นร้านอาหารอีสานอาหารพื้นบ้านที่รสชาติถูกใจเรามากๆ ร้านอยู่ริมถนนเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญก่อนถึงทางเข้าร้านป้าหยันนิดนึงค่ะ ถ้ามาเที่ยวเพชรบุรีอย่าลืมแวะ Check in กันนะจ๊ะ